พี่น้องหลังจากที่ไปหาเห็ดได้มาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เขาสิเฮ็ดเมนูหยัง
ผัดน้ำมันหอยครับผม
ผัดน้ำมันหอยโดยเชฟแดนกินจุ หั่นเป็นเปียงๆ บ่ต้องไปแนมขอบเขียงเด้อค่ะเด้อ แนมที่ตอนเห็ด แซ่บ
ตอนใหญ่ๆ เน้นๆ
ผัดน้ำมันหอย เจ้าผัดไปโลด ยายก็บ่ค่อยมัก ตาก็บ่ค่อยมักเห็ด เห็ดเผิ้งตับเต่านี่บางคนก็สิบ่ชอบกินเด้อค่ะเด้อ แต่สรรพคุณทางยานี่สุดยอดอีหลี คันคนเพิ่นเคยกินเพิ่นสิฮู้ คนบ้านหัวนานี่ก็สิมักกินบ่กี่คนเอง กับลูกเขยใหญ่ๆ คนอุดรมักแฮง ทางนี้สาวเจ้ยข้างหม้อสิต้มปลาป่น อยากกินผักแล้วมื้อนี้ แซ่บเป็นตาหยำกรอบกรอบกรอบเนาะค่ะพี่น้อง นี่ต้มแล้วปลาข่อ ต้มน้ำปลาร้า น้ำปลาแดกกับปลานิลหน่อยตัวหนึ่ง น้องกายไปตกมา เดี๋ยวสิแกะตำป่นเด้อค่ะเด้อ แจ่วผักแซ่บๆ อ่างพี่อ่างน้อง ใส่พริกกะหลาย พริกเดี๋ยวนี้เป็นจั่งใดจั่งมันคือบ่เผ็ด เออ เพิ่นเดี๋ยว ต้มดอกกระเจียวให้เขาแหน่เด้อที่มันเหลือน่ะ
ครับ
บัดทีนี้เมนูถัดไปเด้อค่ะพี่น้อง ตั้งกระทะคั่วหลิ้น นี่ค่ะ ผัดเห็ดตับเต่า ต้องต้มก่อน ต้มแล้วก็ล้างน้ำออก เพื่อบ่ให้มันมีกลิ่น กะฮอด พริกซอย กระเทียมทุบ เห็ดลงไป น้ำมันหอย มันก็สิสีดำๆ แน่แหละ เห็ดเผิ้งตับเต่า ทอดฝาเขียวเล็กน้อย ฝาเหลืองเล็กน้อย เพิ่มความเค็ม น้ำตาลเล็กน้อย โหระพา กินคล้ายๆ ผัดหอยอะไรพี่น้อง สุดยอด แซ่บแซ่บแซ่บ นี่แล้วค่ะพี่น้อง ผัดเห็ดตับเต่าน้ำมันหอย ป่นปลา ปลาลูกชายไปหามา ไปถกมา นี่ผักของเฮา ดอกกระเจียวเฮาไปหามานี่ เฮาบ่ได้ทิ้งเด้อค่ะพี่น้อง เฮายังเก็บไว้ต้มแจ่ว ลวกแจ่ว ช็อตเด็ดแหน่ ก็มีอันนี้แหน่
ใส่เบิ่งผัดเห็ด
สะตอ แจ่วป่นปลา ผักพาย ผักบุ้งเด้อค่ะเด้อ ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งตาทอง
เป็นจั่งใดผัด
แซ่บแน่อยู่
แซ่บก็ว่าแซ่บเลยเด้อ
ยังมีแน่อยู่
เอาวิทย์มันมักว่ามันสิว่าแซ่บ
ยินมากอีดีว่ะ ทางพู้น ทะท้อย ทะท้อย <laughs> รอแล้วรอเล่า อีพ่อเอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
มาเด้อ กินข้าวแลงบัดนี้ ได้เวลา
ข้าวแลง
มาลุยลุยลุย
ผัดเห็ด แกงปลาน้องกาย อู้แหน่ ปิ้งปลาน้องกาย
ทอดปลา
เว้าหลายอย่าง
อ้าว โดย
เขาไปต่อมามื้อนี้
เขาไปต่อมาเลย หมานตัว เออ
มันอันนั้นแหม ปลาอันนั้นแหม
ฮะ บ่
บ่ เจ้าได้บ่ฮู้
โอ้ เขาว่าสิไปไถนาเขาก่อน แล้วก็สิมาไถนาลุงทอง เขาว่า
เขาก็สิไถห้วยหวายนั่นตั๊ว
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
จักแล้ว เราหาเขาไถไง บ่ฮู้
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
บ่ นี่แก้วเท่านี้เลย สตออยาก
หมู่โทรหาลูกบ่
บ่ทันมาอยู่นะ ขับรถแม่นอยู่
กี่คนเว้ย
มา มา มา
อันโต๊ะใส่
เอาเก้าอี้บ่ เดี๋ยว
โอ้ย ป้า ลูกไก่ แซ่บแซ่บเลย
เขาว่าโฆษณา เขาไปปลูกป่ามาแต่ละ
เขาไม่ชอบป้ามาให้กินค่อยอ่ะ
โต๊ะจะป้า
เออ คนใหญ่มาบังคนหน่อยเนี่ย
เอาลงมาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มึงมาถือเอาเถอะนะ
เด้อ มาเด้อพี่น้อง
โอ้ย เนี่ยเบิ่ง หัวกะหักกะหักโพด
เอา เดี๋ยวเอาข้างในมัน กินน้ำอะไรดอกหน่อไม้ ป้าจะได้จังถือเบ็ดฝรั่ง ปลาเข็งแหม เนื้อป้า
กระเจียวเด้อพี่น้องเด้อนี่ กระเจียว ผมไม่เจียวก็สิเจียวเกลือ
ตาโดยแน่มือบ่ถึง ดอกกระเจียว
กินมือกับพี่น้อง
มันบ่กินมือสิกินหยัง
แล้วเอาหยอดใหม่ไปหาเราหลาย เขียวเราบ่ดี แซ่บ
แซ่บดี ก็โชคดีเด้อน้อง อันนี้ลูกไก่เอ้ย
น้อง
ลูกไก่
น้องไก่ค่ะ เพราะว่า กินข้าวแล้วให้เว้านิทาน
อืม
พ่อเลยเจ้าของกินซะ
บอกว่าผมกินน้อยเดียวก็พอแล้วครับ
บ่ คือเขา ผักบุ้ง ผักบุ้งมันนั่นเนาะ
อืม
คือขาวกว่าเก่า ไม่ใส่ตู้เย็นนะ
บ่ เนาะ ไว้นะ
ต้มขาวเนาะ
กำลังออกหา
มันเอาไว้แน่
คุ แต่พอนี่เนาะ
มันก็ตั้งอยู่ตุก
แซ่บครับพี่น้อง กินผักกับคือป่นมีแห้ง
เลยจะต้องผัดเห็ด
แซ่บแน่อยู่
แซ่บแน่อยู่สิ
คันผัดเห็ดเผิ้งขมนี่เราถนัดอยู่
ต่อคอยว่าไม่เกี่ยวยำเดี๋ยวกินแล้วจ้ะ มาแกะให้เมียหักเมียนะ
นี่ครับผม
เอาเปลือกสดต่อให้
เอาขี้เม็ดใส่ก็บ่เอา
อร่อย แซ่บบ่ แซ่บจนได้ตื่มเขาเลยครับ ตัวมันเต็มมาเลยนั่ง
ตัวปลาดุก
โอ้ย แม่ถึงปลาบ่
นี่ดิเอามาเนี่ย
ปลาตัวใหญ่
ตัวนี้ปลาดุก กินปลาดุกก็เรือมันก็เหลืออยู่ ใกล้เลยตรงนึง เดี๋ยวพี่น้องให้อยู่เนี่ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ แซ่บดี แซ่บดี
ผักกาดบวง ผักกาดบวงแซ่บดีหุย
เนาะ
คือไว้เด้อ
ไปเลย
มื้อหลังซื้อเด้อ ซื้อมาขายอ่ะ
โอ้ ผักกาดบวงบ้านน้องขะยอ
แซ่บดีกว่าเนาะ เป็นหอมหมูกว่า
ไปเด้อ คนขี่จักรยาน ไปนั่น
นั่งอยู่ด้วย
เป็นไง ผัดเห็ดแซ่บๆ ตัว
แซ่บครับ
ป่นก็แซ่บ ผัดเห็ดก็แซ่บครับ
แซ่บดีจังเลย
แต่มันคุ้มไอ้นี่ขนาดมันบ่คือคน
ว่างอยู่อะ
นั่นมันไขมันสูตรมันเด้อ มันเด้อ
มันหอมมันสูตรเลย
หน้าท่านบ่ได้สูตรเลย ฝรั่งจังหวะ
แซ่บพี่น้อง
แต่ท้องประตูเด้อน้องเรา แซ่บ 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 แล้วบุญก็ซ้อนฮะ
ดอกน้ำที่ยังมันเขียว
เออ
ก็ย่างผักเลยนะ
โอ้ ไอหางสะตอ ใส่บ่จะหลุด
จ้ะ
ใส่เนาะกระโดดเนาะ
โอ้ย ปลาทูติดเปลือก
เออ ติดเปลือกมันเนี่ยก็ได้
นี่เด้อพี่น้อง เจาะกระเจาะดีครับ
จิ้มทอดปลา แซ่บอีหลี โอ้ย จะกินเผื่อเด้อค่ะพี่น้อง มาหาขึ้นหลายค่ะ เห็ดมันอย่างมันอิ่ม ถ้ากินหลังเขา
เขาก่อน
คันกินเห็ดแล้วสิกินข้าวบ่ค่อยได้ พูดละ ก็น่าสิลดหุ่น
แม่กินสตอบ่ก่อน
มันบ่แก้ว
ฮะ
กินของหมัก
เงินไหนกินเด้อ
ผัวแกหายมันบ่กินมันก็หาย
ยังสิไปต้นอู่ตะทอด
โอ้โห เสียหายแล้วบ่กินเอาจักเทื่อ
ก็เลยเอาบ่
ก็เลยบ่มัก
บ่มัก
แล้วลองแล้ว ก็อย่าพิเศษบูด
กินมันแห้งมันบ่อยาก
แห้งดีๆ ตะเลย
พี่น้อง ผัดเห็ด ขอบคุณค่ะ แบบนี้ ขนาดน้องไก่ยังกินอันนี้ผัดเห็ด เดี๋ยวเติมข้าวสองเทื่อ ไป
โอเค
เด้อเถิน คนมักกินผัดเห็ดตับเต่า
มาบ่ได้ โควิด โควิดจุลินเซามีละเด้อ
ปลอดภัย
ดินปลอดภัย
คนไทยก็เลย
มันแน่กล่องกระไดระดับ อันนี้ตั้งให้เฮ็ดกับเขานะ นะคะ ใหญ่ค่ะ
มือแซ่บมือแซ่บที่กับป้า อยู่ใกล้แซ่บด้วยเว้ย ไว้บ่ครับ
เอา
ผักกระแซ่บ
เนาะ อุ้ยเบิ่งทีละแซ่บบ่แท้กินข้าว
เทพ
เป็ดเทพกระโดดขายลูกเป็ดเทพขายเลี้ยงง่ายเป็ดเทพ มันมึนอะไร
เขาเมื่อขายเลยนะมันปกติ ออกจากแม่เขาขายเลยนั่น
กินบ่ได้นะ
แม่มันเลยตัว20เนี่ย
ในช่วงนี้มันแหบพ้นกันเนี่ยมันว่า เอามาโหลดจากเจ็ดตู้ ทหารแม่เขาก็อยากได้เขามาเอาเงา ที่เขาขอแต่ด้นเลยบอกเขา เขาบ่มาเอาเลย
อ๋อ
อ๋อ
มันเมื่อใครอีกบัด
ใครมากินใครมาเลยตัว
ใครมันก็บอกใครอยากแล้วมัน
บอกพี่แดงๆบ่เผ็ดอะ
กูก็บ่ใครกินหรอก หากินหรอกคนกิน
ยายมาเลี้ยงมาเลี้ยงแยกออกในมันหลายคน มันหลายหลายก็ เบิ่นหาในเกลือเว้ย
มันก็เจียวเจียวเลย
อืม
ก็ซื้อกับป้ายมันกินน้ำเลยยังไงวะ
ไปเลี้ยงเงินหรอกเขาไม่อยากไม่อยาก
ไทยก็ต้องติดตาม
โอ้บ่เป็นหยัง
บ่ได้ยิน
บ่ได้ยิน มันคือแบบ
กรอบ เป็นกระเต่า
นี่เจ็บดิ
เพราะว่า เป็นยามันทันเที่ยวเจ้าที่มักอยู่
อืม
ที่ละมีแห้งนะว่า
ไม่ดี
เจ้า เจ็บท้อง เจ้าเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเจ้าเจ็บหลัง
อืม
แต่ว่าเฮ็ดกินเฮ็ดผลกับเจ้า ใช้สิไปหามาเดี๋ยวกินสมุนนะพี่น้องกันว่ามันเป็นยาดีก็ได้ มันบ่ได้ออกตลอด มันมีทีสิเอาเสือมาปลูกอยู่ โห โหแล้วก็คือการเพาะเห็ด ผลตับเต่าบ่ยาก เงาบักนาวใส่เฟืองไปก็เกิดหด เงาม่อนเงาหยัง ใส่เฟืองเอาเสือหัวถ้วย
ปลูกง่ายปานนั้นติ
หด เฮ็ดตับเต่าเขาตามเขาอันนี้มันปลูกง่าย มันหด
เอาบ่
แม่นบ่ในป่ายางมันแม่นบ่
บ่มันปลาย่าง ต้นเป็นเงาม่อนเงาอันนี้แม่เขาปลูกใส่เฟืองโพะโพะโพะแม่ เขาปลูกไว้นั่น กระถางเงาบักนาวยังเกิด
แซ่บแซ่บแซ่บ
เพราะว่า
กินอันนี้แกงเห็ด
ก็เกิด
แซ่บว่าจะปน
เฮ็ดอันนั้น เพิ่งตับเต่าผัดได้บ่ผัดได้ คันแกงมันก็จะมีรสส้มนะคะเด้อ นิดหน่อย เฮ็ดเผิ้งตับเต่า กินไข่เห็ดถอบ
มันแซ่บมาก
กินนำบ่ได้พ่อโคตร กินได้แต่เพิ่นกับกระดูกหน่อไม้ แซ่บเฮ็ดอีหลี กินจนได้เล็มหัวปลาแล้วบัดนี้ กินอันนี้แล้ว ขอจบคลิปอันกินข้าวแลงกับผัด
นี่
ป่นไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ
ผักกับ
ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกัน
สู้เยี่ยม
คลิปหน้าค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
สาวเจ้ยถอดเสื้อแขนยาวล่ะ